ตกอยู่ในความเสื่อมจนถึงจุดต่ำสุดแล้วกระมังครับ สำหรับน้องหยกน้องบุ้งและเพื่อนๆทะลุวัง ดูสภาพแล้วก็คงหมดอนาคตแล้วจริงๆครับ เพราะว่าพวกนักการเมืองพรรคการเมืองที่เคยหนุนหลังต่างคนต่างลอยแพทิ้งหมดแล้ว ไม่มีใครมาช่วยแล้ว
ยังคงกลายเป็นประเด็นร้อนที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมตอนนี้หลังจากที่หยกธนรบ เยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองครับพร้อมด้วยบุ้งและก็แก๊งทะลุวังครับที่ได้ไปยืนขวางรถบัสที่จะนำนักเรียนไปค่ายเรียนภาษาจีนที่จังหวัดนครปฐมเนื่องจากทางโรงเรียนห้ามไม่ให้ไปจนกลายเป็นกระแสตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดครับผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางด้านดร.อิสระครับก็ได้ออกมาอัดคลิปซัดเดือด หยกบุ้งและก็แก๊งทะลุวังครับที่มีพฤติกรรมเถื่อนถอยเรียกได้ว่าเสียอนาคตเลยอีกอย่างพรรคการเมืองที่เคยหนุนหลังก็ไม่เคยมาช่วยคงเป็นการเรียกร้องครั้งสุดท้ายว่าแต่จะเดือดแค่ไหนเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
ตกอยู่ในความเสื่อมจนถึงจุดต่ำสุดแล้วกระมังครับ สำหรับน้องหยกน้องบุ้งและเพื่อนๆทะลุวัง ล่าสุด ก็ไป อาละวาดฟาดงวงฟาดงาอยากจะไปออกค่าย กับนักเรียนโรงเรียนเตรียมพัฒน์ ทั้งที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์แล้วไม่ได้เป็นนักเรียนเขาแล้ว แต่ก็ไปดันทุลังไปเถียงข้างๆครูๆครับ คุณครูเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ใจเย็นจริงๆครับค่อยพูดค่อยจา แต่แก๊งนี้ก็ไม่สนใจครับปั่นป่วนอยู่นั่นจนสุดท้าย น้องๆนักเรียนก็ทนไม่ไหวครับช่วยกันหามลงมาทิ้งไว้ข้างถนนนั่นแหละ เป็นที่อเนจอนาถสร้างความเดือดร้อนกันไปทั้งซอยครับรถติดกันไปหมดครับ ดูสภาพแล้วก็คงหมดอนาคตแล้วจริงๆครับ เพราะว่าพวกนักการเมืองพรรคการเมืองที่เคยหนุนหลังต่างคนต่างลอยแพทิ้งหมดแล้วไม่มีใครมาช่วยแล้ว นี่คงเป็นการอาละวาดเฮือกสุดท้ายเพื่อเรียกร้องความสนใจ ซึ่งก็ล้มเหลว จากเดิมที่เคยวาง character กันว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้า รักประชาธิปไตยกล้าพูดกล้าทำ เป็นภาพที่ใสซื่อน่ารัก ไปไปมามาทุกคนอายุเยอะขึ้นกลายเป็นมีแต่คนอ้วนอัปลักษณ์น่าเกลียด น่าเกลียดน่ากลัวกว่านั้นก็คือความคิดและจิตใจของเด็กพวกนี้ครับ เต็มไปด้วยความก้าวร้าวหยาบคายเถื่อนถ่อยจริงๆ ที่ผ่านมาก็บุกไปอาละวาดเขาทั่วบ้านทั่วเมืองครับ หมดอนาคตแล้วหรอครับไม่มีใครเอาจริงๆครับแก๊งนี้ครับ คงต้องฝากถึงน้องๆเยาวชนคนไทยที่เหลืออีกคนอื่นครับ น้องๆอย่าเอาพวกนี้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างเลยครับมันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเห็นสภาพเขาไหมครับจุดจบมันไม่ได้สวยหรูไม่ได้โก้เก๋เลยครับ ทุกคนทอดทิ้งหมดแม้แต่พวกชักใยหนุนหลังก็ลอยแพแล้วครับ น้องอยากมีอนาคตแบบนี้เหรอชีวิตที่เหลือจะทำยังไง เรายังมีโอกาสที่จะทำให้มันดีที่สุดนะครับคนเรานะครับไม่มีใครหรอกครับรักเราเท่ากับตัวเราเองเท่ากับพ่อแม่ครอบครัวเราครับ อย่าไปหลงเชื่อคำยุแยงเรื่องประชาธิปไตยเรื่องอะไรหรอกครับ ถ้าจะเข้าร่วมก็พอประมาณให้มันพอดีพองามไม่ได้ว่าหรอกแต่ต้องรักตัวเองให้เป็น ส่วนพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คุณรู้อยู่แก่ใจใครกันแน่ที่มาปลุกปั่นล้างสมองเด็กตั้งแต่แรก ผมอยากถามไปถึงนักการเมืองพรรคการเมืองเหล่านั้นว่าพวกคุณละอายแก่ใจบ้างไหมคุณมีความเสียใจให้บ้างไหมดูชีวิตของเด็กพวกนี้ที่คุณทำลายลงไปกับมือสิ ชีวิตที่เหลือเขาจะอยู่ยังไง เขาก็เป็นคนนะครับมีพ่อมีแม่มีครอบครัว คุณทำลายลูกคนอื่นได้ขณะที่ลูกหลานคุณนี่กินอยู่อยู่สบายส่งเรียนเมืองนอก แล้วตัวพวกคุณเองก็ใช้พวกเขาน่ะเป็นฐานเหยียบย่ำเข้าไปเสวยสุขมีเกียรติมีเงินมีอำนาจในสภาโน่นพวกคุณละอายกันบ้างไหม พี่น้องคนไทยครับถึงเวลาหรือยังครับที่เราต้องรวมพลังกันลุกขึ้นต่อต้านต้องหยุดยั้งพรรคการเมืองนักการเมืองพวกนี้ให้ได้อย่าให้มาบ่อนทำลายมาล้างสมองมาทำลายอนาคตลูกหลานของเราต่อไปอีกเลยครับ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของดร.อิสระรวมไปถึงชาวเน็ตครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าแต่เป็นอย่างไรไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง